นะครับไปดูวิธีช่วยต้นปาล์มกันครับ เราก็ ทำร่องน้ำนะครับ ให้น้ำมาไหลสู่โคนต้นปาล์ม ครับ ช่วยเขา ทางอ้อมนะครับ ตอนนี้ น้ำถึงโคนนะครับ น้ำไหลครับ นี่ก็ได้น้ำใบเขียวสดชื่นขึ้นมาทันตานะครับ ดูครับ ตอนนี้สดชื่นขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ต้องเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับถึงจะทำได้ง่ายนะครับ อันนี้ ไม่ได้ ลากหรือว่าลงจานไถอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลาดเอียง นะครับ เหมาะกับการ ชักร่องน้ำเล็กๆนะครับเพื่อให้เข้าสู่โคนต้นปาล์มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ